เออนั่นแหละ
นู่นเพื่อนไปให้ช้างลูก
เอาให้อีกเอาอีกเอาให้อีก
เพื่อนเอากับพี่ คนละอันไป
เออ
เพื่อนให้ช้าง ไปให้ช้าง
เออนั่นแหละเอาให้อีกลอกให้อีก เอาอย่างนี้ครับอย่างนี้ เอาให้อีกพี่เตอร์เร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่สวนนงนุชนะครับนี่ ไหนพ่อพี่คอปเตอร์มีไดโนเสาร์ตัวเล็กพี่คอปเตอร์บอกว่าอยากดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่ พ่อเลยพามาสวนนงนุช นี่พี่คอปเตอร์ตื่นเต้นมากนะครับ ไดโนเสาร์ขยับได้นะ ว้าย
กลัวไหม
เห็นไหมครับน้องๆนี่ ไดโนเสาร์ขยับได้ด้วย ไหนพี่คอปเตอร์เห็นไหม ฮะ มีเสียงร้องด้วยฮะ เสียงเหมือนนก ดูน้องคูเปอร์ดูใหญ่เลย พี่คอปเตอร์ พี่คอปเตอร์ดู เตอร์กัดมือพ่อไหมเนี่ยอ้าย กัดมือพ่อได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันกัดมือเห็นไหม เนี่ย ยังไงพี่คอปเตอร์ ลูบหัวได้ด้วยเนี่ย ลูบสิ <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วเข้าไปข้างในกันดีกว่าป่ะ แม่ก้อยซื้อตั๋วมาแล้วครับ
แม่ซื้อมาแล้วนะคะ มันเป็นช่วงโปรโมชั่นนะ ซื้อ1ฟรี1 300 บาทนะคะ เดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ ถ้าใครจะมารีบมานะคะ
1 ถึง 31 พฤษภาเนาะมีโปรโมชั่นซื้อ1 แถม 1โอเคพี่กเตอร์เข้าไปเลย
อันนี้สติกเกอร์เด็ก
นี่ถ้าเราเดินเข้ามาอยู่ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโซนต้นกระบองเพชรนะครับอยู่อันดับแรกเลย อ้าวพี่เตอร์มาเจออะไรลูก
ว้าว
ไดโนเสาร์ปากนกเหรอลูก เห็นไหมอ๋อมีลิ้นด้วยเหรอลูก เสาน้องเบอร์เสา พี่เตอร์ตื่นเต้นมากเลยเนาะเห็นไดโนเสาร์อ่ะ
รถตุ๊กแล้ว
วิ่งไปวิ่งมาเลยวิ่งไม่หยุดเลย
อันนี้เป็นรถตุ๊กๆที่เขาทำจาก
อ้าว ตุ๊กตุ๊กอะไรเนี่ย
เขาเอาดินปั้นทำ
เนี่ย มันเป็นโค้เป็นกระถางเนี่ย
ไปแล้วเขาจะขับพ่อแม่กับน้องจะไปนะเอา
อ้าวพี่เตอร์ขับตุ๊กตุ๊กไปเลย ตุ๊กตุ๊กกระถางดอกไม้หรือเปล่าเนี่ย
ไปส่งที่ทะเลหน่อยครับ
อ๋อ ไปแล้วเหรอ พี่คอปเตอร์จะไปส่งผู้โดยสารที่ไหนครับ ฮะ
ที่ทะเลครับ
อ๋อ ผู้โดยสารจะไปทะเล
บ๊ายบายก่อน
กี่บาทครับกี่บาท ค่าโดยสารกี่บาท ค่าโดยสารกี่บาทครับ พี่คอปเตอร์ ค่าโดยสารกี่บาทครับ
10 บาท
20 บาท
อ๋อค่าโดยสาร10 บาทแล้วลูกไปเลยไปเลย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาตังค์ให้แล้วก็ไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย แล้วเจอกันที่บ้านนะ ผู้โดยสารถึงทะเลแล้วลงมาได้
ถึงแล้วครับ ถึงจุดหมายแล้วไป
ลงมาได้ลงมาได้ถึงทะเลแล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำทะเลกัน
ไป
มาผู้โดยสาร
เอา ผู้โดยสารคูเปอร์ยังไม่อยาก
<laughs> ยังไม่ออกยังไม่ถึงจุดหมายแล้ว
ลง
โอ้พี่ก็เจอมาเจออุโมงค์อะไรเนี่ย อุโมงค์เครื่องปั้นดินเผาแล้ว ฮะ ตาทำไมสวยจัง
ตาสีอะไรลูกสีเขียว
ตาสีฟ้าสีเขียวเหรอโอ้ยพอตาบอดสีแล้ว คือตา ไอ้กัดมือพ่ออีด้วยโอ้ยมันกัดมือพ่อ แล้วมันกัดมือนะ เมื่อกี้มันกัดมือพ่อ มันมีลิ้นด้วยเหรอลูกอ๋อ อันนี้คือไดโนเสาร์อะไรครับ ไดโนเสาร์ชื่อว่าอะไรพี่คอปเตอร์ ไหนพ่ออ่านดูสิ
ไปยืนตรงนั้นดิไปยืนกับน้อง
เอวาเซราทอปนะครับนี่เจอฟอสซิลอยู่ สหรัฐอเมริกา อ้าว พี่คอปเตอร์ขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยเหรอลูกโอ้ ไม่กลัวไดโนเสาร์กัดเหรอ ระวังชนกับน้องนะ โอ้พี่คอปเตอร์ พ่อเจออะไรฝั่งโน้นน่ะกิ้งก่าตัวใหญ่ ฮะ นู่น ไปดูกันดีกว่ามันเป็นของปลอมหรือของจริงเนาะ พี่เตอร์ไปดูกิ้งก่าสิ ระวังนะลูก ว่ามันมีชีวิตไหมค่อยๆเดินเดี๋ยวมันหนี ของปลอมหรือเปล่าลูกของปลอมหรือของจริง เดี๋ยวพี่เตอร์ไปดูกิ้งก่า อ้าว กิ้งก่าของปลอมเหรอลูก โอ้ยพอเห็นข้างหลังพ่อนึกว่าของจริง ฮะ อะไรนะ อันนี้ของปลอมหรือของจริงครับ ของปลอมเหรอ
ประกาศ
<laughs>
ตา
ไม่การเป็นของปลอมเนี่ย
เอา
เออมีหางด้วยหางมันพันกันเลย
ไปหาพี่คอปเตอร์ดูดิเดินมาดิจับ
ฮะ
มันหมุนไง
หางมันหมุนเหรอลูก อ๋อ อ้าวพี่เตอร์พ่อมาเจอหางอะไรเนี่ย ฮะ หางอะไรทำไมยาวจัง เฮ้ยหางไดโนเสาร์นี่นะ เหมือนหางนกเลยนะมันเหมือนปีกนกเลยนะพี่คอปเตอร์นะ นู่นอันนึงอยู่นู่นพี่คอปเตอร์ เหมือนปีกนกเลยไปดูกันป่ะ พี่คอปเตอร์ อันนี้ตัวนี้ทำไมมีปีกด้วยเนี่ยไปดูซิ
เออวิ่งอย่างเดียว
ไปดูซิไป ไปเลยไปเลย
ฝนตกเหรอ ไม่ใช่มันเป็นพัดลมไอน้ำเป็น
ห้องน้ำ
พัดลมไอน้ำ
เขาติดกันร้อนไงโลกเนี่ย
ใส่อะไร
พี่คอปเตอร์ดูสิ
ใส่ที่พัก
ตัวนี้อะไรเนี่ย ไซทิพาทิอะไรเนี่ย นี่ ตัวนี้เหมือนในปีกเลยนะ อันนี้เรามาโซนช้างนะครับ นี่ แต่พี่คอปเตอร์จะให้อาหารช้างนะครับเขาให้อาหารช้างหรือเปล่าไม่รู้ นี่ ว้าว พี่คอปเตอร์กลัวไหมลูก เดี๋ยวแม่ไปซื้อกล้วยให้มาฮะพี่คอปเตอร์อย่าไปใกล้มากพี่คอปเตอร์ นั่นนั่น
ไม่รู้ไม่ใช่
อย่าไปใกล้มากอย่าไปใกล้มาก
เสียงเสามันเสียงเสามัน เสียงเสามันเสียงเสา
ฮะเสียงอะไรลูก
มาเสียงเสา
เสียงช้างไม่ใช่เสียงไดโนเสาร์
ครับ
แม่ซื้อกล้วยมาแล้ว
หวีละ50 บาทเดี๋ยวจะให้เด็กๆให้เอาดึงไปทีละอันหลบดึง
หวีละ 50 บาทโอเค
ได้ไหม อ้าวเอาคนละอัน อ้าวไป
เออนั่นแหละ
ลูกก็ไปให้ช้างลูก
เอาให้อีกเอาอีกเอาให้อีก
เออเอากับพี่ คนละอันไป
เออ
ให้ช้าง ให้ช้างลูก
เออนั่นแหละเอาให้อีกลอกให้อีก
เอาอย่างนี้ครับ
เอาให้อีกพี่เตอร์เร็ว เออ
ค่อยๆหยิบไป
ให้ตัวอื่นบ้างไหม เนี่ยให้ตัวนี้บ้างตัวนี้ก็อยากกินเนี่ย <laughs> เออ
มากับแม่มากับแม่มากับแม่
เออ
นี่ให้อย่างนี้แล้วนะไม่ต้องหักทิ้งนะให้ไปเลยให้หมดเลย
อ้าว
แล้วครับ
ไหนคูเปอร์ยังให้หรือยัง
อ้าว อ้าวเอาเก็บ
หยิบให้ใหม่หยิบให้ใหม่
น้องคูเปอร์จะเก็บไว้กินเองหรือเปล่าเนี่ย
ให้ช้างเลย
เดี๋ยวให้น้องให้น้อง
<laughs>
เอาให้ช้างให้ช้าง เอาให้กับแม่ให้กับแม่
ได้นะฮะยืนรวมกันได้ฮะ
เอ้า พีเตอร์เรามาโซนไหนเนี่ยโอ้มีน้ำพุด้วย พีเตอร์วิ่งใส่รถอย่างเดียวเลย <laughs> นี่รถเรือ เจ้าคือใคร ฮะ เจ้าคือแจ็คสเปโร่หรือเปล่า อันนี้พี่คอปเตอร์หรือแจ็คสเปโร่เนี่ย ฮะ อันนี้ขับเรือเหรอ โห เออ มันมีเสียงด้วยเหรอพวงมาลัย อันนี้รถสามล้อไงพี่คอปเตอร์ เฮ้ย โอ้ยฮิปโปนอนอืดขึ้นอืดพี่คอปเตอร์ดู <laughs> เอาพี่คอปเตอร์ขึ้นฮิปโปได้ในโลก อ้าวพี่คอปเตอร์สนใจรถอย่างเดียวเลย อันนี้รถอะไรรถสามล้อ พ่อขึ้นด้วยนะ ไปเลยไปเลยไปเลย เท่าไหร่ครับเท่าไหร่10 บาทเหรอ อ่ะ10 บาท ไปเลย10 บาทคันนี้ก็10 บาท10 บาททุกคันเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่คือรถดำ
รถดำเหรอลูกเดี๋ยวพ่อพาพ่อไปทะเลหน่อยนะ พ่ออยากไปทะเลนะ โอเคไปเลยไปเลยครับไปเลย
ฟัง ใหญ่
น้องคูเปอร์มาสนใจอันเนี้ย เออเป็นสไลเดอร์ได้ด้วย <laughs> ฮิปโปเป็นสไลเดอร์เหรอ เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ ฮิปโปสไลเดอร์ เอ้ยโห ฮิปโปตัวใหญ่เป็นสไลเดอร์ได้ด้วยเนาะ เอาแม่ พี่คอปเตอร์ไปไหนแล้วเห็นแต่น้องคูเปอร์
พี่คอปเตอร์หายไปไหนแล้วพี่น้องคูเปอร์ ไปตามหาพี่คอปเตอร์กันเลยเร็ว
อ้าวพี่คอปเตอร์ไปไหนนะ พี่คอปเตอร์อยู่ไหนนะพี่คอปเตอร์ โอ้ยพี่คอปเตอร์ไปอยู่ที่ไหนเนี่ย อ้าวน้องคูเปอร์ช่วยหาพี่คอปเตอร์หน่อยเร็ว เห็นตะไคร่ไดโนเสาร์เนี่ย ไหน พี่เตอร์อยู่ไหนนะ พี่เตอร์อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนนะ อ้าวอยู่นี่นี่เองโหมาซ่อนแอบอยู่ในไข่ไดโนเสาร์นี่เองพี่เตอร์จะขึ้นไปไหนครับ พี่เตอร์จะขึ้นไปไหน อะไรอยู่บนนี้พี่คอปเตอร์ อ้าว เฮ้ามีลิงด้วยพี่คอปเตอร์ มีลิงอุรังอุตัง นี่ลิงอุรังอุตังอ้าวพี่คอปเตอร์นั่งกับลิงอุรังอุตังเลย เร็วเร็ว นี่ไง อันนี้จะเป็นโซนลิงเนาะ
มีน้องเหรอ ไปจับดูมันนี่
โอ้ ลิงเต็มหมดเลยอ้าวพี่เตอร์ไปแย่อะไร เนี่ย ไปแย่สะดือมันทำไมลูก ลิงก็เจ็บสิ <laughs>
นั่นคือ
วาย
นั่นคือ
<laughs> เอาเหมือนพ่อเหมือนพ่อ อ้าวพี่เตอร์มาเจออะไรลูก พี่เตอร์มาเจอเสือลูก อันนี้เขาเรียกเสืออะไรเนี่ยเสือเขี้ยวดาบ เขี้ยวดาบ แล้วว่ามันกัดนะเนี่ยเอ้า
ช้างกับ
ไดโนเสาร์กัดแล้วเหรอโอ้ไดโนเสาร์กัดเสือลูกไดโนเสาร์ทำไมเล็กจัง ฮะ ไดโนเสาร์ทำไมเล็กจัง ตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหนกันครับแม่
อันนี้เราอยู่ตรงสะพานเขาเรียกอะไรนะสะพานลอยฟ้าเหรอ
สะพานลอยฟ้าเนาะนี่
เขาบอกว่า
สูงมาก สวนลอยฟ้า
สวนลอยฟ้า
ไปตามหาเสา
อ๋อเราจะไปตามหาเสากัน
ไปเลยไปเลยเสาอยู่ไหน ไหน อยู่ไหนกิ้งก่า
นี่ไงกิ้งก่ากิ้งก่า
กิ้งก่าลูกอยู่ไหน
ไง
โอ้โหกิ้งก่าลูกเหรอ ทำไมเห็นอ่ะมันอยู่ไกลมากเลยนะ ไปหากิ้งก่ากัน
ไหนครับ โอ้ต้นไม้มันเป็นบ้านเหรอลูก
โอ้ อุโมงค์ต้นไม้เหรออุโมงค์ต้นไม้
ต้นไม้ โอ้นี่มันเป็นต้นไม้ของจริงนะเนี่ย ต้องระวังหัวหน่อย
นี่ อันนี้มังกรโคมันโด นี่ที่มันอยู่อาศัยอยู่ในประเทศอินโดนีเซียไงลูก ว้าวตรงนี้วิวสวยมากเนาะ
โอ้
โอ้กิ้งก่าอะไรสีรุ้งเหรอลูกเต็มเลย เฮ้ยอันนั้นตัวใหญ่มากเลยนอน โน่นกิ้งก่าตัวใหญ่โน่น เอ
กลัวไหม้
ย
แม่กลัว มันสูง
นี่เต้กลัวเหรอ อ้าว
ดมแมลงต่างๆ
<coughs> อันนี้แมลงอะไรพี่คอปเตอร์
มาเข้าบ้านเราอีกแล้ว
ฮะ โอ้
นั่นคือผึ้งเหรอ แต่
ผึ้งเต็มเลย
เข้าบ้านเราอีกแล้ว
โอ้ยอะไรครับ
พี่คอปเตอร์ ผึ้งตัวใหญ่ขนาดนี้ต่อยครั้งเดียวตายเลยนะเนี่ย อ้าวอันนี้ไงพี่คอปเตอร์แมงตับเต่า แมงทับก็มี
โอ้มีแพ
ช้างอยู่ไหน
ไหนพี่กเตอร์แมงตับเต่าอยู่ไหนลูก
ไปจับให้เต่าเลย
ไหนแมงตับเต่า
ไปจับ
ยังไงแมงตับเต่า แล้วว่ามันออกลูกอยู่ข้างหลังนะลูกนะ มันชอบออกลูกอยู่ข้างหลังนะลูก เออ <laughs> เฮ้ยพี่กเตอร์
จับ
เรามาเจออะไรลูก
มาจากไหนอ่ะ
อ้าวมาจากไหนอันนี้เขาเรียกอะไรแม่
แมง
แมงหัวกวางเหรอ เนี่ยมันมีเขาด้วย
แต่อยู่บ้านแม่เรียกแมงคาม
เออ เรียกแมงคาม
บ้านแม่เรียกแมงคาม
มีตาด้วยตรงนี้มีตา
ไหนตาอยู่ไหน
นี่ตามันเหมือนตามันตัวนี้มีตา
มีตาตามันสีดำเหรอลูก ตามันสีดำเนาะ
เอ้าไม่เหมือนมันเหมือนอะไรอ่ะ
เอา
ตัวอะไร
ตัวอะไร ก็แมงอะไรอ่ะพี่ก็พ่อก็ไม่รู้
มันมีตัว
เขากวาง
มันมีตัวเมียกับตัวผู้ไงลูก
แมงเขากวาง
ถ้าตัวมีเขาจะเป็นตัวผู้
อันนี้เป็นตัวเมีย อันนี้เป็นตัวผู้ พี่กอเตอร์บอกว่าแมงสีรุ้งก็คือแมงสีรุ้งของพี่กอเตอร์ก็คือแมงทับนะครับ
ตาเป็นสีแดง ตาเป็นสีแดง
ตาสีแดงเหรอลูกอ๋อตาสีแดงจริงด้วย นี่พี่กอเตอร์ ป้อนถั่วให้กวางนะครับ ไหนมีอีกไหม โอ้พี่กอเตอร์มาดูไดโนเสาร์ นี่ รถอะไรเท่ฮะ พี่เตอร์บอกว่ามันเท่ อันนี้รถแข่งโลกซูบารุ